จริงๆแล้วเนี่ยมันเหลือน้อยมาก อาจจะไม่ถ้ามันหมดก่อนอาจจะไม่ได้โพสต์แต่ถ้าเกิดโพสต์แสดงว่ามันยังเหลืออยู่เนาะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าหลงเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องดิวด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวดิวจะมีไฮไลท์นิดหนึ่งนะตรงที่ว่าจะเอาเสื้อยืดของ Pageant Insider นะครับ เสื้อยืดเพจน้ำดีนะ มา sneak peek ให้ดูกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง มีไซส์อะไรบ้าง แล้วก็น่าใส่แค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันมีแค่ไม่กี่ตัวนะล็อตนี้นะครับเพราะสั่งมาน้อยแล้วก็มีคนจับจองไปบ้างแล้ว แต่วันนี้ดิวจะเอามาให้ แฟนๆ ช่องดิวนะครับได้เห็นกันนะว่าเสื้อของเรานะครับหน้าตาเป็นยังไงน่าสวมใส่แค่ไหนนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะดิวต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เป็นแฟนคลับพี่ arty นะครับจากช่อง arty universe arty florida นะครับแล้วก็แฟนๆ Pageant Insiders นะที่ช่วยกันมาอ่า subscribe ช่องดิวนะครับขอบคุณพี่อาร์ด้วยนะครับน่ารักที่สุดเลย แล้วก็แฟนๆพี่อาร์ทุกคนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องดิวนะครับก็ช่องดิวก็จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นช่องเมาส์นางงามนะไม่ใช่ช่องที่แบบว่าจะมา recap นางงามนะครับเป็นช่องที่แบบเป็น vlog เป็น lifestyle vlog อะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกสนุกทั่วไป แต่ถ้าเกิดอยากจะดูการเมาส์นางงามการ recap นางงามยังไงก็เหมือนเดิมเลยครับที่ช่อง พี อาร์ ได้เลย แล้วก็ที่ Pageant Insiders ได้เลยนะครับผมก่อนจะไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ วันนี้ขอ start the day with coffee เหมือนเดิมครับ ขอไปซื้อกาแฟซื้อเค้กก่อนแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมว่าเสื้อยืดของเราจะหน้าตาเป็นยังไงครับผม
One, two, three, funky.
ได้กาแฟมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหกอ่ะนี่เลยร้านย่าคาเฟ่นะครับ แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ ดูชอบลายแก้วเขามาก ชอบโลโก้เขามาก ร้านย่าคาเฟ่นะครับผมเป็นอเมริกาโน่นะครับ ขอชิมก่อน โอ้ยดีมาก เป็นคั่วกลางนะครับ หอมหอมหอมกาแฟมาก หอมกลิ่นถั่วๆ nut ๆอย่างเงี้ย แล้วมี acidity นิดๆและเปรี้ยวๆหน่อยๆกำลังดีเลยอ่ะอืมอร่อยมากอืมแล้วแก้วสวยมาก ถูกใจมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวดิวก็จะไปทานข้าวที่ออฟฟิศแป๊บหนึ่งอาจจะไม่ vlog ตอนทานข้าวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเสื้อยืด Pageant Insiders นะครับ เพจน้ำดีของเราหน้าตาเป็นยังไง อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบเสื้อยืดของเรานะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Message นะครับ ในเพจ Pageant Insiders นะครับ เดี๋ยวดิวจะเข้าไปตอบเองเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวละ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ กลับมาที่สตูดิโอของดิวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวดิวจะมารีวิวนะครับ เสื้อยืดของ Pageant Insiders นะครับ ที่เป็นเสื้อรุ่นเพจน้ำดี ซึ่งมันมีมาแค่แบบไม่เยอะอ่ะ เพราะว่าสั่งมาน้อยนะครับ เป็น limited edition นะครับ ซึ่งตอนนี้มีคนที่จองแบบว่าไว้แล้วบ้าง เดี๋ยวดิวจะส่งมอบไปกับคนที่จองไว้แล้ว แล้วก็ชำระตังค์ไปแล้วก่อนนะครับ แต่มันก็ยังเหลืออยู่บ้างนะ ซึ่งดิวอาจจะโพสต์ขายในเพจด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเหลือน้อยมาก อาจจะไม่ ถ้ามันหมดก่อนอาจจะไม่ได้โพสต์ แต่ถ้าเกิดโพสต์แสดงว่ามันยังเหลืออยู่เนาะ แล้วดิวก็จะซื้อไว้ตัวหนึ่งด้วย จะเก็บไว้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างนะ เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้เป็นไซส์ M นะครับ ดิวว่าดิวจะเอาไซส์ M เพราะแบบ ตัวใหญ่ๆหน่อยดีกว่า ใส่สบาย ไม่ใส่ตัวเล็ก ไซส์ M ก็ขนาดประมาณนี้นะครับผม นี่เลย เพจน้ำดี เดี๋ยวดิวใส่ อ่า มาแขวนเสื้อให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร นี่ออกมาประมาณนี้เห็นไหม เพจน้ำดีนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับราคาก็ตัวละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม ราคาตัวละ สองร้อยแปดสิบ บาท อ่ะ ให้ดูเลยเพจน้ำดีนี่เห็นไหม ถ้าใครอยากได้นะก็ซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นี่น่าจะทำมาจำกัดนะ ถ้ารุ่นต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีทำมาขายอีกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไง จะบอกเลยว่าผ้าก็โอเคนะครับ ผ้าใช้ได้เลยนะซักแล้วก็น่าจะอาจจะหดนิดหน่อยด้วยความที่มันเป็นเสื้อยืดนะครับ อาจจะมีหดนิดนึงแต่ก็ดูทรงแล้วเนี่ยก็เป็นผ้าที่ใช้ได้ แล้วก็สกรีนอะไรก็มาอย่างดีนะครับ สีสวยสีสดก็ตรงกับตามที่เราต้องการเลย เขาก็ทำให้เราได้เหมือนกับแบบที่เราส่งไปเลยนะครับ ก็จะบอกว่าถ้าใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับ ใส่เอาไว้ให้เขารู้นะว่าเป็นแฟนคลับของเพจ Pageant Insiders นะครับ สามารถกดติดตามกดสั่งกดอะไรได้เลยนะครับผม สั่งในเพจ Pageant Insiders นะครับ Message เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะครับผมว่าโอนเงินยังไงอะไรยังไง แล้วก็รอรับได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเทศกาลของ Miss Universe ก็ใกล้มาแล้วเนาะยังไงก็ฝากติดตาม arty Universe arty Florida นะครับ YouTube นะครับไป subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตาม Pageant Insiders ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยสรุปพี่อาร์ตนางก็ได้นั่งที่ที่แพงที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Event Diamond Experience นะครับ ก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ นางทุ่มทุนมาก คือนางอยู่ติดชิดขอบเวทีเลย อย่าลืมติดตาม Pageant Insiders นะครับ arty Florida arty Universe นะครับ รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญของการไปแข่ง Miss Universe ของน้อง Amanda Obdam แน่นอนครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อาจจะมีการไปทำข่าวที่สนามบินตอนไปส่งน้องด้วยเนาะแต่จริงๆตอนนี้มันก็มีเรื่องโควิดนิดนึงอะนะครับ ก็เลยทุกๆคนก็เลย concern กันว่าเอ๊ยยังไงดีเราจะยังไงดี แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ก็จะต้องไปทำข่าวกันนะครับผมก็อย่าลืมติดตาม Pageant Insiders ด้วยนะครับ ก็นี่แหละวันนี้ดูก็มารีวิวเสื้อยืดนะครับเพจน้ำดีนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับดิวก็เก็บไว้ได้ตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นแบบคอลเลกชันเสื้อยืดของของเพจเรานะครับผมใครอยากได้ก็สั่งเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ดิวก็มาแค่นี้แหละครับมา ประชาสัมพันธ์เสื้อยืดของเพจเรานะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็สั่งซื้อกันได้เลยครับบ๊ายบาย